สวัสดีครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับผมเราจะมาเรียนรู้ถึงวิธีการสร้างเงาอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ นั่นก็คือ drop shadow by object shape and blur filter นะครับ หรือว่าการสร้างเงาด้วยรูปร่างจากวัตถุต้นฉบับ แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์เบลอลงไปนะครับ เพื่อที่ให้เงานั้นเสมือนจริงมากขึ้นนะครับ ไปเรียนรู้ถึงวิธีการสร้างเงาแบบนี้กันเลยครับ สำหรับในตัวอย่างนี้นะครับ ผมเริ่มต้นจากการสร้าง Artboard ขึ้นมาก่อนนะครับ ซึ่ง Artboard นี้นะครับผมไปที่ File แล้วก็ New จากนั้นนะครับจะใส่ Artboard ประมาณเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ว่าในกรณีของผม ผมใช้เป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เอาไปประยุกต์ใช้งานกับตัวอย่างอื่นได้นะครับ จากนั้นนะครับก็นำรูปภาพนะครับ หรือว่าจะนำนะครับ งานมาจากโฟลเดอร์แล้วก็ลากมาใส่เลยหรือ จะไปที่ไฟล์แล้วก็เปิดไปที่ Open นะครับ เพื่อที่เอางานมาใส่ก็ได้เช่นเดียวกัน ผมใส่สีให้กับ Background นิดนึงนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ งานจะได้นะครับ เพื่อใส่จะได้เห็นชัดเจนนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะทุกอย่างจะอยู่ในที่ Layer Panel Layer หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดหาไม่เจอไปที่ Windows แล้วก็เปิดหา Layer นะครับ มันก็จะปรากฏออกมา ผมจะเริ่มต้นนะครับจากการ Die Cut ก่อน เพราะฉะนั้นใครที่สามารถ Die Cut ได้แล้วนะครับ ก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะใช้ Pen Tool ในการ Die Cut นะครับ และก็จะปรับวิดีโอให้เป็น Speed Art นิดนึงนะครับ อาจจะเพื่อลดร่นระยะเวลาในการ Die Cut นะครับผมไปเริ่มต้น Die Cut กันเลยครับ ผมทำการ Die Cut เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับผมก็ทำการกด Control นะครับบนแป้นค้างไว้แล้วก็กด Enter ครับผมมันก็จะขึ้น Selection ให้นะครับ แล้วไปที่นะครับ Select นะครับแล้วก็ Contract นะครับเพื่อที่จะให้เส้นนะครับ ตัวงานของผมเนี่ยมันขยับเข้ามานิดนึงเพื่อที่ว่าจะได้วัตถุที่เนียนมากขึ้นนะครับ จากนั้นผมก็ทำการเลือกไปที่ Layer นะครับ แล้วก็กด Mask นะครับ ผมก็จะทำการนะครับผมบังหรือว่าลบพื้นหลังออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับผมผมทำการนะครับ ผมทำการ จะ Copy นะครับเงาขึ้นมาโดยการวิธีการนะครับก็คือ ไปที่นะครับ ตัวนี้นะครับ ไปที่ตรง masking นะครับ เรากดแป้นนะครับ กด Control ค้างไว้นะครับ ตัวหัวลูกศรเนี่ยจากที่มันเป็นมือธรรมดาเนี่ยมันจะกลายเป็นมีสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับ ผมอย่างนี้นะครับ เมื่อกดลงไปใช่ไหมใช่ไหมครับ มันจะทำการเลือกนะครับ ผมกดลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะทำการเลือกวัตถุอย่างนี้นะครับ กด Control D เพื่อให้ออกนะครับ หรือว่าจะกดซ้ำอีกครั้งนะครับ ก็กด Control แล้วก็จิ้มลงไป มันจะเลือกมาให้ ผมทำการสร้าง layer มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ layer ผมผมกดบวกนะครับ มันก็จะขึ้น layer มาให้หนึ่งอันตรงนี้นะครับ จากนั้นผมก็ใส่ใช้ตัวเนี่ยครับ ใช้ Paint Bucket นะครับ แล้วก็เลือกเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ถมมันลงไปนะครับ ใช้เป็นสีดำนะครับ ถมลงไป แล้วก็กด Control D เพื่อที่จะให้เส้นประมันหายไปนะครับ จะสังเกตนะครับว่าตัวเงาเนี่ยจะเหมือนกับตัวต้นฉบับเลยนะครับผม จากนั้นนะครับ ผมทำการ จากนั้นนะครับผมทำการเลื่อนเงาเนี่ยมาไว้ที่ layer ข้างล่างนะครับผม แล้วผมทำการ Copy ไว้ก่อนอันหนึ่งนะครับ กด Control J เพื่อทำการ Copy หรือว่าจะใช้วิธีการลากมันลงมานะครับ มาที่เครื่องหมายบวกนะครับ ตัวนี้มันก็จะทำการ Copy ตัวนี้ไป เสร็จแล้วก็ปิดนะครับ ปิดตัวต้นฉบับไปก่อน จะพิมพ์ก็ได้นะครับ ว่าเป็น Original นะครับ จะได้ไม่ไม่ลืม Original Shadow นะครับ หรือว่าเงาต้นฉบับ ตัวนี้นะครับผม ตัวเงาที่เห็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดไปก่อนก็ได้ เราก็จะทำการนะครับทำการปรับทิศทางของเงามันโดยการกด Control T นะครับ T Thailand นะครับผม แล้วก็ไปที่ Edit นะครับ แล้วก็ไปที่ Transform แล้วก็เลือก Distort นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ จากนั้นนะครับผมทำการเลื่อนนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมทำการ ผมเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด Control T แล้วก็ Edit นะครับ Transform แล้วก็ Distort นะครับ เนี่ยครับ เงาก็จะมาประมาณนี้นะครับผม ผมทำการขยับนิดนึงนะครับ ให้มันเงามาประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ทำการ Copy อีกครั้งหนึ่งนะครับ เผื่อมีข้อผิดพลาดขึ้นมา จากนั้นนะครับตัวนี้นะครับเราจะทำการเบลอมานิดนึง โดยการไปที่ Filter แล้วก็ไปที่ Gaussian Blur นะครับ ตัวนี้นะครับ ไปที่เนี่ยครับ Filter นะครับ Blur แล้วก็ Gaussian Blur นะครับผม เมื่อติ๊กมันก็จะมีนะครับเงาให้เลือก ว่าจะให้มันเบลอขนาดไหนนะครับ ผมเอาประมาณที่ยังเห็นรูปร่างอยู่นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะมามาร์กกันทีหลัง ก็คือมาทำการบังเงามันอีกที ก็ประมาณให้เบลอๆประมาณนี้ครับ เบลอไม่มาก แล้วก็กดโอเคไป จากนั้นนะครับทำการ mask นะครับ โดยการกดไปที่นะครับ mask ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้แล้วก็ mask ไปนะครับ มันก็จะทำการ mask ตัวนี้ไปเรียบร้อย วิธีนะครับในการ mask มันจะทำได้ทั้งสองแบบนะครับ หรือจะใช้เป็นหัว brush นะครับในการระบายก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใช้หัว brush ในการระบายนะครับ ในในในเรื่องของการ mask นะครับ หลายคนคงได้เรียนมาแล้วนะครับ ก็จะสามารถที่จะค่อยๆอย่างนี้นะครับ ค่อยๆระบายไปก็ได้นะครับ มันก็จะระบายไปอย่างนี้ ให้กับเงาของเรา แล้วก็ปรับตัวนี้เป็น multiply นิดนึงนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ หรือจะใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือทำการ mask เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราจะใช้ เราจะถมนะครับตัว mask เนี่ยให้มันเป็นสีดำให้หมดก่อน จากนั้นเราจะไล่ไล่ไล่เงานะครับ โดยการใช้ gradient นะครับในการไล่ อย่างนี้นะครับ ผมทำการใช้วิธีการแบบไล่โดยโดยการใช้ gradient ในการไล่อย่างนี้ วิธีการนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ เผื่อไม่ทัน ก็คือเราเลือกนะครับผมเราเลือกตัวนี้ขึ้นมาก่อน จากนั้นทำการ mask มันครับ แล้วใช้วิธีถมดำก่อน เพื่อที่ว่านะครับผมถมให้มันเป็นสี ต้องเลือกตัวนี้ก่อนนะครับ ต้องเลือกเป็นที่ตรง Layer Mask ก่อน จากนั้นนะครับเราก็จะใช้นะครับ Gradient นะครับ โดยตรงนี้นะครับจะเป็นเป็นตัว Basic นะครับ จะเป็นตัวตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นตัวนี้ก็ได้ ผมใช้เป็นตัวนี้ดีกว่า จากนั้นนะครับ ตัวนี้ต้องโหมดต้องเป็น normal นะครับ ผม opacity จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หรือว่าจะแล้วแต่นะครับ จากนั้นก็ลองอย่างนี้นะครับ ผมก็ลองลากดู ลากผ่านดูว่าน่าจะประมาณนี้ อ่าโอเค ของผมน่าจะโอเคละ จากนั้นนะครับ อย่าลืมปรับโหมดตัวนี้ให้เป็น multiply นะครับ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ามันยังไม่โอเคก็ลองปรับดูนะครับ เรื่องของ opacity ดูนะครับผม ในการทำเงาลักษณะนี้นะครับ หรือว่า shadow object shadow เนี่ยครับ มันจะค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นวิธีการสร้างเงาที่ ช่วยให้งานของเรามันดูมีมิติมากขึ้น อย่างเช่นเงาของคนหรือว่าเงาของต้นไม้นะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะใช้รูปสี่เหลี่ยม หรือว่าใช้วิธีการสร้างเงาโดยการ เพ้นท์นะครับ หรือว่าการใช้พู่กันนะครับในการสร้างขึ้นมาได้ เพราะนั้นการสร้างเงาวิธีนี้นะครับ จึงจึงเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้เงาเนี่ยเหมือนกับต้นฉบับเลยนะครับผม ก็สำหรับวิดีโอนี้และตัวอย่างนี้นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ